มาครับท่านผู้ชม มาวางตรงนี้สักหมายนึงนะครับ ทางเดินมันมีนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับ ทางเดินมันมีปุ่นนะครับผม ลัดเข้ามาปุ่น แล้วก็อ้อมไปทางปูนนะครับ แล้วเราก็วางไว้ตรงโค้งพอดีเนาะนี่ครับโอเคครับ แล้ว สิ่งที่บุคคลลืมนะครับไอ้เก่งแปลงลักมาเรียบร้อย ปักครับท่านผู้ชม ถ้าบอกปัก ตรงนี้ต้องปักไว้นะครับเพราะว่าเวลาถ้าหนูกินแล้วถ้าเจอหนูตัวใหญ่มันอาจจะดึงไปนะครับ มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปิดบังไว้ก่อนนะครับ นี่ โอเคครับผมพางเรียบร้อยไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้เก่งจะไล่ไซส์มันครบๆสิบสองตัวเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเลยนี้เจอกันไปเก่งเข็มแล้วนะครับผมวันนี้เก่งได้พาท่านผู้ชมมาดักหนูหมายเดิมนะฮะหมายที่เราได้ไปครั้งก่อนอ่าหกเจ็ดตัวนะครับผมวันนี้หลังจากที่เราทิ้งหมายนี้ไว้ประมาณสักหกเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชมที่ไม่ได้มาดักนะฮะ วันนี้ไอ้เก่งปิ๊กมาดักนะครับผม เหยื่อที่ไอ้เก่งใช้วันนี้ก็คือ นี่ครับผมเป็นเหยื่อข้าวโพดครับท่านผู้ชมแล้วก็ น้ำยาปลาพนุ่มดาวนี่ครับ สองแบบนี้เลยนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับที่เก่งใจแบบนี้เลยนะครับ น้ำยาปลาพนุ่มดาวนี่ อ่าซองสีดำนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เหยื่อข้าวโพดประมาณนี้ฮะ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งจะไปไล่ไซส์มันครบๆนะครับผมแล้ว เรามาเจอกันแหมรอบก็คือ อ่าตอนที่เรามายามหรือว่ามาจอยเนาะครับผมไปครับท่านผู้ชมไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาเจ้านี้ไอ้เก่งพาท่านผู้ชมมา ยามหนูของเรานะครับผม ปุ้นน้องหมาหล่นไปปุ้นแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมหมายแรกกันนะครับผม หมายที่เราได้วันนั้น หนึ่งตัวมาดูฮะว่าวันนี้ มันจะได้ก่อนนะครับ มาครับ โอ้ มาติดครับท่านผู้ชม ยังไม่ติดครับ นะครับโอ้ข้าวสโลยังอยู่อย่างเก่าอยู่นะครับ โอ้อยู่อย่างเก่าเลยข้าวสโล มาครับมาดูนี่หมายหนึ่ง โอ้ตะกี้หมายตะกี้ข้าวสโลอยู่อย่างเก่าแต่ก็ทิ้งไว้ให้ก่อนนะครับมาดูหมายนี้ฮะ โอ้ท่านผู้ชม อุ้ย ดูโอ้หมายนี้เหยื่อยังอยู่อย่างเก่าอยู่ครับ นี่ โอ้เหยื่อยังอยู่เก่าไปครับไปหมายต่อไป หมายครับ หมายนี้อยู่ใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชม ไปครับ อุ้ยอุ้ย มาครับมาดู หมายที่สามของเราในเช้านี้ จะได้ตัวหรือไม่ มาครับ โอ้เดี๋ยวครับมาอยู่ตรงไหนวะนะครับท่านผู้ชม โอ้ เหยื่อยังอยู่ยังเก่าอยู่ครับท่านผู้ชม นะฮะ โอ้ยไปครับ ละไว้นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้อีกมื้อหนึ่งหรือแหมวันหนึ่งก็มาใจแหมนะครับผมไปครับหมาย มาครับมาชมนี่แหมหมายหนึ่ง หมายนี่อยู่ข้างคันนานี่แหละครับ หมายนี้ปีที่แล้วได้ไปหกเจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชม ไหนเราคุยดูนะฮะคุยดูโอ้ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเหยื่อหายกับดักหายครับท่านผู้ชมเฮ้ยเจอไปเจอไปเลยไปบุเลยโอ้หลุดครับ แต่ เดี๋ยวดูกันครับเฮ้ยเหยื่อเรา โอ้ท่านผู้ชม โอ้บัตติดครับผมลั่นนะครับ ลั่นแต่บัตติดครับท่านผู้ชมกลับไปปุ่น ดู เอา อ้าวท่านผู้ชม ดูฮะโคนกับบัตติดเอา เอาละท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาต เสียบเหยื่อไว้ก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เสียบเหยื่อแล้วไว้แล้วครับ ไปครับผมเอาอำพรางไว้นี่แล้ววันพุธเมื่อเช้าเขาก็มายามแหมรอบนึงนะครับผม โอ้ยามมาละสามหมายครับท่านผู้ชมสามหมายสี่หมายยังมาโดนเลยครับเจ้านี่จะมีเฮ้อท่านผู้ชมได้ชมสักตัววะนะครับผม โอ้ท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโอ้คีเปอร์แหมโอ้ยอุ้ยท่านผู้ชม อุ้ยเอาแล้วโดนแล้วท่านผู้ชมอุ้ยตุ้ยนี่ไง เอาแล้วโดนแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห พอฮะอุ้ยอุตู้แล้วครับผม โอ้อาจจะโดนตะคืนแล้วนะครับแข็งแล้วครับท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหตัวใหญ่แล้วครับไปตามไปเลยตามไปเลยไปเลยไปไกลๆเลยโอ้ นี่แหละครับ โอ้ผมหวานขนาดครับท่านผู้ชม หวานยานะครับ ครับ ได้เก่งขออนุญาตแกะก่อนนะครับผมโอ้ผมหวานเบอร์หวานเบอร์นะไปเลยตามไปเลยไปเลยไปเลยตาม โอเคครับท่านผู้ชมเอาปลดหนูไปแล้ว ตอนนี้ให้เก่งอำพรางเหยื่อไว้อย่างเก่านะครับผมนี่นะฮะ หนูเฮาโอ้อุตุเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยดูงูหางมันครับดูงูหางดูงูหางกับนิ้วก้อยครับท่านผู้ชมเฮ้ย อู้เช้านี้มันๆครับท่านผู้ชม ไปครับผม อำพรางไว้ไปใหม่ต่อไปครับไปครับ มาครับท่านผู้ชม หลังจากที่เขาปลดหนูแล้ว ตอนนี้ฟ้าเริ่มสางเริ่มแจ้งแล้วครับผมแค่ได้ไปสรุปผลงานแล้วครับเพราะว่าหลายๆหลังเตี้ยเก่งใจมามีหลังเดียวนะครับที่ติด วันแรกของเรานะครับแต่เก่งก็ยังจะทิ้งไว้แหมวันหนึ่งนะครับทางพุ้นจะเป็นสวนถั่วของพี่น้องปะปากยอปะเนี่ยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรามาสรุปผลงานของเราเช้านี้นะครับผมเราจะใส่ไว้สองวันนะครับตามที่เก่งบอกนะครับผม และวันนี้เช้าแรกของเรา หมานมาแล้วครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจบก่อนครับท่านผู้ชม หนึ่งตัวครับโอ้โอ้เลยครับท่านผู้ชมดูฮะไม่ใช่ตัวน้อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวใหญ่เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เอาไว้ติดตามชมคลิปต่อไป ในวันพุธเมื่อเช้านะครับผมว่ามันจะติดตัวเพิ่มฮื้อเฮาก่อนนะครับผมวันนี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมโอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่นะครับ